ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับ ก็คือเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนั่นแหละ <laughs> เป็นการสอนเล่นกับคนที่เป็นมือใหม่ที่ต้องการแบบอยากเล่นเกมนี้อะไรประมาณนั้นแหละ คือจริงๆไม่ต้องมือใหม่หรอกคนที่เล่นไปแล้วก็มาดูกันได้เผื่อไอดีพวกคุณน่ะโดนแบนเหมือนผม <laughs> เรียบร้อยไอดีหลักไม่กล้าเข้าไปเล่นแล้วตอนนี้ปัจจุบันโอเค เรามาเริ่มต้นที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องแรกคือที่เราควรจะรู้ก็คืออาชีพครับ คุณสามารถปลดล็อกอาชีพได้1คลาสนะ ในตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ย คุณจะเลือกคลาสไหนก็เอาเลย Plague Doctor ไหม Plague Doctor นี่ไม่โดนล็อกแล้วใช่ไหมโอเค เอา ผมขอเป็นคลาส Warrior นะครับ แต่อัพเวลแทนนะ โอเค skill อะไรเนี่ย โอเค เรียบร้อย แนะนำนะครับ ตอนแรกนะครับ ก็ให้อัพ Warrior ให้เต็มไปก่อนนะ ในช่วงแรกนะ เราจะไม่มีอะไรมากครับ ระบบอะไรทุกปิดกั้นหมดเลยแม้แต่สมบัติพ่อคงพ่อค้าอะไรเงี้ย ยงยาเราไม่ต้องเอาพกไปก็ได้นะครับ ตอนนี้มันจะให้เราเริ่มเกมนะครับ หลังจากฝึกซ้อมอะไรเสร็จแล้วใช่ไหม ผมแนะนำให้คุณเลือกเป็นโหมดไอ้นี่ครับ ทีมนะครับ สุ่มอัตโนมัติไปเลย ช่วงแรกๆนะครับ ถ้าคุณไม่มีเพื่อนนะ คุณเล่นโซโล่อะจะสุ่มไม่เจอคนตอนนี้นะ พวกเราจะสุ่มไม่เจอคนเลย คนที่เล่นใหม่ๆอ่ะ เราจะไม่เจอคนแน่นอนครับ แล้วตอนนี้พวกถ้าเล่นโหมดแบบทีมอ่ะ เราจะได้ฟาร์มแบบอิ่มมากขึ้นครับ ก็คือของที่จะมีให้ฟาร์มอ่ะมีมากขึ้นประมาณนั้น แล้วก็อัตรา drop ก็จะสูงขึ้นด้วย ตอนนี้ก็ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมต้นอยู่อะอะไรให้สอนอะไรอะจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เข้าไปดูกันในเกมดีกว่า เรามาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับ โอ้โห ทำไม กดสุ่มทีมมา มีทีมไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันกดเดี่ยวเกมแม่งหลอกดาวไอเวน <laughs> โอ้ยได้ของม่วงเลย ค่าตัวแรกอะไรอะ <laughs> มันก็เกินไป แต่ก็ราคาดีอยู่ชิ้นนี้ราคาดีอยู่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเล่นคลิปเลยนะครับ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาอะไร โอเค วิธีการฟาร์มเงินของเกมนี้ครับ มี2วิธีนะครับ อย่างแรกครับ ไล่ฆ่าคนนะ แต่ว่า คือผมบอกแล้วใช่ไหมว่ามันไม่มีคนหรอก ช่วงต้นเกมอะนะ ยกเว้นคุณจะไปแบบจัดตี้เล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนั้นอะอันนั้นเจอคนแน่นอนครับ แล้ววิธีที่2ก็คือไม่ต้องไปสู้กับใครครับ แค่เรานั่งฟาร์มเปิดกล่องฆ่ามอนอะไรพวกเนี้ย ไปเรื่อยๆครับ ดีไม่ดีวิธีการเปิดกล่องหาของพวกเนี้ย อาจจะได้เงินเยอะกว่าการไปฆ่าคนอีกนะครับ ถ้าคุณโชคดีไง ได้ของทงของทองของม่วงอะไรแบบเงี้ย โอเค จุดที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นจุดขุดแร่นะครับ เป็นจุดที่ไว้ขุดแร่สีม่วงนะ มีโอกาสได้แร่สีม่วงซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แนะนำให้มาขุดนะ ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้ แนะนำให้มาขุดไว้ บางที drop 2ชิ้น 3ชิ้นน่ะ ชิ้นละ200อ่ะ3ชิ้นก็600นะ ก็คุ้มนะ โอเค เหมือนจะได้ยินเสียงเท้าด้านบนนะครับ มันน่าจะเป็นบอทนี่แหละ ก็ ฆ่าทิ้งซะ ฟัน บอทฆ่าง่ายครับ ระวังเพียงเล็กน้อยครับการฆ่าบอทพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับเนื่องจากอีกฝั่งไม่มียานะอย่างแรกไม่มียาอย่างที่สองของไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเจ้าตัว แต่ก็ดีกว่าเราอะ <laughs> โอ้โหบอทตัวนี้มีของฟ้าด้วยโอเคเดี๋ยวผมขอเร่งคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคเขตฟาร์มต่อไปเป็นเขตลูกกรงนะครับลูกกรงนี่ตรงนี้จะมีกล่องทอง1ใบนะครับมาเปิดได้นะเปิดได้ของม่วงของม่วงของฟ้าก็ยังดีนะครับเพราะเป็นโหมดปกติอะของฟ้าก็ออกง่ายอยู่ ไหนดูดิโอ้ย ราคา2ชิ้นโอเคได้ราคาแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ด้วยเปิดได้ของม่วงมันมีโอกาสได้ของม่วงอยู่นะบางทีของทองตกมาด้วยนะของเขียวเก็บไปให้หมดครับเดี๋ยวค่อยไปคัดของที่หลังนะโอเคอันนี้ชิ้นนี้แพงอยู่น่าสนใจโอเคเหมือนเดิมครับเร่งคลิปจะได้ไม่เสียเวลาไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคจุดที่เราจะฟาร์มเป็นจุดต่อไปนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรนะสะพานแล้วก็มีบัลลังก์ด้วยผมจะเรียกว่ามันสะพานนะเป็นจุดที่ว่าเป็นจุดจุกอะของโจรอะ โจรอยู่ตรงนี้โคตรจุกอะเล่นฆ่ายากชิบหายเลยจุดเนี้ยเจอโจรอะโอเคจุดเนี้ยถ้าเป็นใน rank อะจะเป็นจุด drop กระดานหมากรุกครับของแดงนะ ก็มาฟาร์มได้โอเคเดี๋ยวเราทำการเคลียร์มอนก่อนนะ แล้วก็เคลียร์บอทด้วยไอ้บอทตัวนี้โอ้โหลูกไฟแรงมากเจ็บเจ็บโอเคเรามาดูดีกว่าในบัลลังก์เราจะได้อะไร ไม่ใช่อันนี้เปิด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 ข้างในมีอะไรอะโอ้โอเคสร้อยคอ หมวกโอ้หมวกชุดมีชุดใหม่ด้วยเอาชุดนี้ไปใช้แทนเลยแล้วกันชุดเบาครับชุดเบากันเวทด้วยชุดนี้โอเคของพวกของฟ้าเก็บไปให้หมดไอ้ถุงมือนั้นราคาถูกไม่เอาไอ้กล่องพวกนี้ก็เปิดนะครับกล่องพวกนี้ถ้าในแรงมีโอกาสได้ของแดงด้วยนะ เป็นหัวกะโหลกอะจำได้ปะ มัน drop ในกล่องพวกนี้ด้วยนะ เผื่อได้เปิดไว้ โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอเร่งคลิปไปจุดต่อไปเลยดีกว่าไป <laughs> วิ่งไวซะเกินเวลาเร่งคลิปเนี่ย โอเคจุดต่อไปที่เราจะไปนะครับจุดแขวนโลงศพนะจุดนี้เปิดประตูออกไปแล้วเราจะเจอแล้วจุดแขวนโลงศพนี่ไงทุกคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะว่าจุดนี้อยู่เป็นมือใหม่อ่ะ ยังไม่ได้เล่นเลยก็น่าจะไม่รู้อ่ะโอเคแต่จุดนี้จะเป็นจุดที่มีโอกาส drop ของทองนะครับของทองในจุดนี้มีโอกาส drop ถึง 5% เลยนะ เมื่อก่อนมันประมาณ 2-3% เองอะแต่ว่าตอนนี้เขาปรับใหม่เพิ่มอัตรา drop แล้วอัตรามันเพิ่มขึ้นมา5แล้ว เอาง่ายๆประมาณเล่น100 รอบอะโอกาสได้5 รอบอะอาจจะได้มากกว่านั้นแหละจริงๆอะจริงๆมันควรจะ 10% ด้วยผมคาดเดานะ เพราะว่ามัน drop ง่ายมากเลยของทองนี้ตรงนี้ผมได้หลายรอบในตอนเล่นด้วย ถ้าใครเจอจุดนี้นะครับก็มาเอาได้นะตรงจุดนี้มันมีโอกาสได้ของทองสูง ใช่แล้วก็ mini boss ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องฆ่านะครับสามารถเปิดหีบได้นะไม่เหมือนบอสไม่เหมือนหีบที่อื่นอ่ะที่ต้องฆ่าบอสก่อนที่จะเปิดได้หีบนี้สามารถเปิดได้เลยนะครับจริงๆควรจะล็อกไว้นะหีบเนี้ยนะ มันโจรชอบกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วไปเปิด คนแก้ด้วยนะครับทางเกม กูจะให้เกม nerf ทุกวันโจรมันจะไม่มีคนเล่นอ่ะจริง เอาจริงๆนะต่อให้ nerf ขนาดไหนอ่ะผมก็คิดว่าโจรก็น่าจะน่าเล่นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะมันเป็นตัวเดียวที่มี skill โกงอย่าง skill หายตัวครับ skill หายตัวนี้ถือว่าโกงนะครับผมบอกก่อนเพราะ skill หายตัวนี้ถูกปรับมาครับเมื่อก่อนอ่ะ skill หายตัวในช่วง beta test 2นะครับ ถ้ากด skill หายตัวคุณความเร็วในการเคลื่อนที่คุณจะลดลงไปประมาณ 50% เลยนะเว้ย <laughs> ปัจจุบันเนี่ยคือความเร็วเคลื่อนที่คือมัน 100% เต็มอ่ะ มันก็เกินไป คือหายตัวแล้วยังวิ่งไวอีกเกินจริงๆ skill หายตัวนี่ควรปรับให้เห็นเสียงเท้านะครับให้ได้ยินเสียงเท้าอ่ะประมาณนั้นอ่ะแค่นี้ก็ถือว่าสมดุลละ ควรปรับแค่นี้แหละไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มอย่างอื่นละเพราะถ้าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง 50% ผมรู้สึกว่ามันจะ nerf หนักเกินไปอ่ะแค่ให้ได้ยินเสียงเท้าหรือเห็นสัญลักษณ์เท้าก็พอแล้วมันจะได้แบบทำให้คนเราระวังตัวมากขึ้นอ่ะอย่างเช่นจะได้รู้ว่าโจรโจรหนีนะโจรสู้อะไรเงี้ยแค่นั้นพอแล้วผมไม่อยากให้มัน nerf มากจนเกินไปเดี๋ยวคนไม่เล่นโจรเลยก็เกินไปแล้วก็เรื่องพิษอ่ะอยากให้เอาของพวกต้านพิษอ่ะเข้ามาเยอะๆเราจะแบบมีสรรหาแบบ หาทางแก้ได้เงี้ยอยากให้มีของแก้ทุกสายอ่ะเข้าใจป่ะอุ้ย เฮ้ย ของทอง อะไรอ่ะโอ้ชิ้นนี้แพงอยู่ชิ้นนี้แพงชิ้นนี้แพง โอเคโอเค ทิ้งไปเลย ไม่มีประโยชน์แล้วผมเนี่ย โอเคสิไอของไอ้นี่ยังมีราคาอยู่ ไอ้นี่ทิ้งไป อันนี้ทิ้งไปไม่เอาไม่เอาโอเค ดีแล้วดีแล้วแค่นี้ <laughs> เรียบร้อยครับเก็บมา โอเคเตรียมตัวออกได้แค่นี้อิ่มละ โอเคได้ของทอง 5% มึงก็ยังจะออกตอนคลิปแรกด้วยนะโอเคถือว่าดีไอดีนี้นี่ได้ของทอง2ชิ้นแล้วของทองชิ้นแรกเป็นของที่ทางเกมแจกอยู่แล้วนะชิ้นที่2อันนี้คือแบบโชคดีจริงๆ <laughs> โอเค หรือว่าทางเกมมันแจกวะ ถ้าเกิดมีใครเล่นใหม่แล้วได้ของทองชิ้นนี้เหมือนกันก็ มาบอกด้วยนะ <laughs> เพราะผมเล่นใหม่แล้วรู้สึกว่าไอ้ของทองชิ้นนี้ผม ตัวอื่นผมมันไม่ได้อะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวหาทางออกเลยดีกว่านะ เกมแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะทำอะไรดีอะ คือถ้าคลิปหน้าอยากรู้อะไรก็ มาเม้นใต้คลิปนะผมก็ไม่รู้ผมจะทำคลิปไอเนี้ย EP 2เกี่ยวกับอะไรดี <laughs> จะฟาดหัวเราเอา ID เนี้ยมาฟาร์มเงินนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอานี้ ID นี้มาฟาร์มเงินแล้วกันถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออก โอเคนะ วิธีการฟาร์มเงินอ่ะก็คือช่วงต้นเกมมันจะมีวิธีฟาร์มเงินของผมอยู่ครับ สำหรับอันเนี้ยเพราะมันไม่มีคนไงมันไม่มีคนเราเลยฟาร์มได้สบายชิวๆครับลง rank เลยอ่ะเดี๋ยวผมลง rank ให้ดูเลย <laughs> ไม่มีคนเหมือนกันนะใน rank อ่ะ เรามาดูมูลค่าในการออกในตานี้กัน เท่าไหร่อ่ะ 4,000 เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ดูไปได้ของทองด้วยใช่ไหม <laughs> มีดวงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอดีใหม่ โอเค คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ คือถ้าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้สามารถเมนไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะ ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็เมนไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็มาทำให้หรือไม่ก็ พิมพ์บอกเลยก็ได้นะ ประมาณนั้นแหละ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คงต้องรอลุ้นกันนะครับ ส่วนคอนเทนต์ที่ว่าทำเป็นไอเนี้ยอะไรนะ รีวิวอาวุธอะไรพวกนั้นอะอะไรอยากลองอะเดี๋ยวผมก็รอ ID นี้ไปไกลๆก่อนนะ มีเงินอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมทำให้ครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ ไปละ